แม้วันที่ เก้า มีนาคมกำลังจะเกิดปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์อย่างสุริยุปราคาหรือสุริยคราสแต่ในแง่ของโหราศาสตร์ หก มีนาคมที่ผ่านมาก็เกิดปรากฏการณ์สำคัญเช่นกันคือดาวมฤตยูเคลื่อนทับราศีเมษซึ่งตรงกับดวงโลกและดวงเมืองไทยส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สิ่งไหนที่ล้าหลังจะถูกกวาดทิ้งทั้งระบบ เจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรบอกว่าดาวมฤตยูในทางดาราศาสตร์สากลคือดาวยูเรนัสมีความหมายว่า Change Innovation Idealist และ Freedom หมายถึงการปรับเข้าสู่ยุคใหม่นวัตกรรมใหม่ความคิดใหม่ๆและเสรีภาพ
คำว่า มฤตยู ซึ่งคนไทยอาจจะแปลว่าตาย หรืออาจจะเป็นอเพศอะไรอย่างนั้น ถ้าเรามาดูภาษาอังกฤษสี่คำเมื่อกี้นี้ มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของความตายแต่เป็นเรื่องของสิ่งที่ต่างๆจะต้องถูกเปลี่ยนแปลงต่างหากฉะนั้นมฤตยูมาอย่าได้ตกใจ เป็นเรื่องดี ที่ควรจะต้อง น้อมรับว่า สิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้ประเทศเราก้าวทันสู่เวทีโลก
ขณะที่โหรฟองสนานจามอนจันทร์ทำนายตามลัคนาราศีเมืองการมาครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงเมืองไทยอย่างคาดไม่ถึงนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเป็นต้นไปดวงเมืองจะเข้าสู่วิกลคติควบคุมยากขอให้ทุกฝ่ายอดทน
พอเดือนสิงหาไปแล้วเนี่ย มันจะเขย่ากันมากเลยจะมีคนพยายามสร้างความแตกแยกมีความคนพยายามที่จะทำอะไรที่จะล้มอะไรต่อมีอะไรกันเนี่ยนะเอ่อหลังวันที่เจ็ดสิงหาไปแล้วเราพอหวังได้ว่าจะเห็นแววเลือกตั้ง โดยแววเลือกตั้งที่ปรากฏมาเนี่ยนะมันจะไปถึงประมาณกันยาห้าเก้าเพราะฉะนั้นฟันธงไว้เลยว่ายังไงรัฐธรรมนูญก็จะผ่าน
ส่วนดวงของผู้นำอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดาวประจำตัวโดดเด่นพบการงานมาตรฐานมหาอุดแต่มีจุดอ่อนคือความนักเลงและพี่น้องร่วมอุดมการณ์มีเกณฑ์ทำงานอยู่เบื้องหลัง
ท่านสามารถเอาชนะฟันฝ่าอุปสรรคได้ไปจนถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ช่วงนี้ ท่านต้องระวังเรื่องของเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ร่วมอุดมการณ์ของท่าน ซึ่งเข้าพบมรณะ ท่านอาจจะคิดหนักท่านอาจจะเครียดท่านอาจจะขมขื่น ท่านอาจจะต้องคิดตัดใครบางคนไปเพราะว่ามันจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นอีกสองรอบ นะคะทำให้ท่านต้องตัดสินใจขอให้ท่านอดทนแล้วก็ให้มองว่าถ้าเกิดจะตัดสินใจอะไรเนี่ยขอให้คิดถึงประชาชนตาดำๆ
การเคลื่อนของดาวมฤตยูครั้งนี้จะอยู่ทับดวงเมืองไปอีกเจ็ดปีถึงเจ็ดกรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ไม่ว่าดวงเมืองจะดีหรือร้าย ในทางพระพุทธศาสนาแล้ว เจ้าคุณธงชัยบอกว่าให้มองเป็นอัตตา คือการไม่ยึดติด หากยอมเปลี่ยนแปลงไปตามโลกที่หมุน การมาครั้งนี้ของดาวมฤตยู ก็จะเป็นเพียงเครื่องที่ช่วยเตือนให้ทุกคนในประเทศ ร่วมกันพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดี และควรจะเป็น อรวรรณ เผือกไทยสงฆ์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน